ซื้อดินถุงมาปลูกดีหรือไม่ สวัสดีครับพบกับผมแซมตอสามเหลี่ยมวันนี้ผมจะมาเล่าถึงนะครับดินถุงที่มีขายอยู่ตามร้านต้นไม้ถ้าเราเป็นคนปลูกตอหรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับเราจะซื้อดินถุงเหล่านั้นมาปลูกเลยดีหรือไม่นะครับผม ขอตอบเลยว่าดีครับผมดินถุงที่เขาขายตามร้านต้นไม้นะครับเขาผสมวัตถุดิบต่างๆนะครับสำหรับการปลูก ก็จะมีกากมะพร้าวสับมีแกลบดำมีแกลบดิบหรือมีวัสดุต่างๆนะครับที่สวนเขาใช้มีจุลินทรีย์ต่างๆอยู่ในนั้นเพียบพร้อมสำหรับการปลูก ถ้าเราไม่ต้องการเสียเวลาหรือเราไม่มีดินหรือไม่มีวัสดุอุปกรณ์สำหรับการผสมดินนะครับเราก็อาศัยความสะดวกสบายซื้อมาแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมขอตอบว่าดีนะครับผมดินเหล่านั้นเขาผ่านการคลุกเคล้า ส่วนที่มีประโยชน์สำหรับต้นไม้มาแล้วนะครับก็แนะนำกันได้เลยถ้าใครมีตังเหลือล้นก็สามารถซื้อมาปลูกกันได้เลยนะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตอหรือคำถามนอกเหนือจากนั้นก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ติดตามกันได้ที่สองช่องทางคือเพจ Facebook และ YouTube ช่องแซมตอสามเหลี่ยมวันนี้ผมแซมตอสามเหลี่ยมต้องขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ